สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องไก่โค้งสุดท้ายแล้วครับ ไก่โค้งสุดท้ายแล้วของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับผมฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน คนที่ให้เลขบ่าวหน่องมาก็หลายคนครับแต่ว่าบ่าวหน่องยังไม่ทันมีโอกาส ได้มานั่งเว้าเพราะว่าบ่าวหน่องติดภารกิจครับผมบ่าวหน่องติดงานติดภารกิจก็เลย บ่ได้เอาคลิปมาลงให้เบิ่งไอ้บ่บ่าวหน่องลงคลิปก็ลงห่างๆมือละคลิปมือละสองคลิป ก็หวังว่า ทุกคนก็ยังต้องติดตามบ่าวหน่องคือเก่านะครับเนาะถึงบ่าวหน่องสิลงคลิปหน่อยแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคครับผม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับผม เฮามารับโชคกันอีก มื้อวาน บ่าวหน่องไปหาหลวงปู่ครับ หลวงปู่วัดป่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดว่าหัน มันผ่านเอาใหม่เพิ่นว่าเอาใหม่ บ่าวหน่องแล้วโอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกปู่มันก็มีเข้ามีออกล่ะมันเป็นเรื่องปกติ แต่คันปู่ให้มาบ่หลายหางมันก็น่าลุ้น เพิ่นก็บอกว่า คันแม่นอยู่เพิ่นว่าแต่คันแต่คันให้มาหลายหางมันก็สิคนซื้อเขาก็สิเลือกยากเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นว่างวดนี้ บ่ต้องเอาไปหลายหางดอกแต่ว่าเลขเพิ่นให้มาค่อนข้างจะแปลกนิดนึงแปลกกว่าหมู่เขาครับ ตั้งแต่เบิ่งเลขมา มีปู่นี่ครับมืองวดนี้เพิ่นให้แปลกกว่าหมู่ แปลกอยู่บ่เพิ่นว่า บ่ฮู้แล้วปู่ ปู่ให้มาสองหางแต่ว่า มันบ่คือหมู่ เพิ่นว่ากะจักเพิ่นว่าบ่าวน้องก็บ่ได้ถามหรอกว่ามันเป็นเลขฝันเพิ่นหรือว่าเลขอีหยังเพิ่น เพิ่นให้มาเพิ่นให้เลขวิ่งมาตัวเดียวก็คือหก เพิ่นให้วิ่งมาหกเออแต่ว่าหกนี่ พอมีอยู่เลขวิ่ง แต่ว่า เลขสองตัวที่เพิ่นจับคู่มา บ่คือหมู่ครับ เพิ่นให้มาสองหาง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่า ปู่มัก เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกแค่ว่าปู่มักเพิ่นบ่ได้บอกว่าปู่ฝันหรือว่ามีไผมาบอกเพิ่นบ่ได้ว่าจังซี่นะแต่เพิ่นว่าปู่มัก นะครับเนาะเลขวิ่งปู่วัดป่าก็คือหก เลขจับคู่เพิ่นสองศูนย์ กับสองหนึ่งครับ สองศูนย์กับสองหนึ่งลองพิจารณาเบิ่งครับ มักนำบ่ มักก็ซื้อไว้ บ่มักก็ผ่านได้ครับบ่ว่ากันแต่ว่าปู่เพิ่นซื้อไว้แล้วล่ะ เพิ่นบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นบอกว่าบอกให้โยมซื้อให้แต่ปู่เพิ่นบ่ได้ซื้อเองดอก เพิ่นบอกว่าลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับ เฮามารับโชคไปนำกันกับปู่เพิ่นครับปู่วัดป่าครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก วิ่งหกครับ เพิ่นบ่ได้บอกว่าวิ่งบนหรือวิ่งล่างเพิ่นบอกว่าให้วิ่งหก ก็ลองวิ่งทั้งบนทั้งล่างเบิ่งครับ แต่ว่าเลขสองโตวที่ปู่เพิ่นมักก็คือสองศูนย์กับสองหนึ่ง บ่แน่ครับเพิ่นว่า บ่แน่อาจสิ มาก็ได้หรือบ่มาก็ได้มันก็เป็นเรื่องปกติเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นว่ามาจังซี่บ่าวหน่องก็เว้าตามเพิ่นครับผม ปู่วัดป่าครับวิ่งหก แต่ถามบ่าวหน่องถามเพิ่นอยู่หรอกว่าปู่ถ้าจับคู่หกนี่ ปู่มักตัวใดที่สุด บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ ปู่มักตัวใดที่สุดคันหก เพิ่นว่า มักก็มัก ไอ้หกศูนย์ นี่คือมักแห้ง หกศูนย์กับหกห้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ หกศูนย์กับหกห้า อันนี้มัก ถ้าถ้าติดหกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วว่าเอาละสองศูนย์กับ สองหนึ่งดิ ปูมักสอง เพิ่นว่าจั่งซี้นะปูมักสอง สองปูกับมัก ปูกับสิวิ่ง ทั้งสองทั้งหกล่ะเพิ่นว่าสิ ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่าลองเบิ่งลองพิจารณาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่า เพิ่นให้มาจั่งซี้เนาะบ่าวหน่องก็ มาบอกมากล่าวกันเดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องได้เลขมาแล้วบ่บอกกันสินะครับ ก็ลองเบิ่งครับลองวิ่งหกเบิ่ง แล้วก็ติดสองศูนย์กับสองหนึ่งไว้จักหน่อย ติดไว้จักหน่อยครับผม บ่บ่บ่ต้องติดไว้หลายดอกเพิ่นว่าติดไว้จักหน่อย เพราะว่าเลขนี่คนอาจสิบ่มักปานใดเพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าปู่มักเพิ่นว่าจังซี่ปู่มัก หกศูนย์กับหกห้าถ้าหลักหก ปู่เพิ่นมัก ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก เลขบ่าวหน่องหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด บ่าวหน่องก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะบ่าวหน่องก็บอกว่าบ่าวหน่องซื้อศูนย์เจ็ดไว้ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดบ่าวหน่องซื้อไว้แล้วก็ ศูนย์เจ็ด บ่าวหน่องซื้อศูนย์เจ็ดไว้ซื้อหกหก นี่บ่าวหน่องซื้อไว้นะครับเนาะเพราะว่าบ่าวหน่องเว้าไว้ตั้งแต่ต้นงวดแล้วว่าบ่าวหน่องซื้อไว้นะครับเนาะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่บ่าวหน่องซื้อไว้ แต่ว่าคนให้เลขมาหลายคนก็ตรงกันกับเลขบ่าวหน่องก็มีครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมาคือกันเพิ่นก็ซื้อไว้คือกัน แต่จังใดก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งโค้งสุดท้ายกันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาสรุปเลขบ่าวหน่องให้อีกเทื่อนึงครับว่า บ่าวหน่องซื้อตัวใดหลายคนถามมาเพิ่นบอกว่า อยากฮู้ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดบ่าวหน่องก็บอกไปหลายคลิปอยู่ว่าบ่าวหน่องซื้อศูนย์เจ็ดไว้ บ่าวหน่องซื้อศูนย์เจ็ดไว้บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นไปหลายคนอยู่นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งครับหลายคลิปบ่าวหน่องก็เอ่ยคำนี้ออกมา ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก ปู่วัดป่าครับ วิ่งหก แต่เลขจับคู่สองสองโตเพิ่นมักไปกลับล่ะ สองศูนย์กับสองหนึ่งครับ ปู่เพิ่นมักครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องก็เป็นเพียง ตัวตัวแทนในการหาโชคลาภนะครับเนาะ เลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าว่ากัน เพราะว่าทุกคนก็ตั้งทำหน้าที่ของ ไผมันเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็ทำหน้าที่ของบ่าวหน่อง เอฟ ซี ก็มีหน้าที่เขาเขามาเบิ่งแม่นบ่ครับ มีคนมีคนเฮ็ดให้เบิ่ง เฮาก็เบิ่งครับผมแต่สิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม แล้วก็ถ้าผู้ใดมัก ก็เข้ามาเบิ่งครับแต่ถ้าผู้ใดบ่มัก ก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ ย้ำเลขปู่วัดป่าอีกเทื่อนึงครับผม วิ่งหก วิ่งหก สัตว์บนละบนรางเลยวิ่งหกสัตว์บนรางเลย ลองเบิ่ง แต่ว่าปูเพิ่นมักแห้งก็คือหกศูนย์กับหกห้า หกศูนย์กับหกห้าแต่ว่าเลขจับคู่ที่เพิ่นให้มาเพิ่นเขียนมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสองศูนย์กับสองหนึ่ง อันนี้ก็ความชอบของเพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็บังคับกันบ่ได้ วิ่งหกครับปู่วัดป่างวดนี้เน้นๆวิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งหกครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องรออยู่ว่าเจผาแดง กับ เลขเมืองเขมรเพิ่นสิให้มาบ่โค้งสุดท้ายเพิ่นสิให้มาบ่เดี๋ยวค่อยติดตามครับผม แล้วก็ หลายคนอยู่ที่ให้มา เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันแต่ว่าพอนิรนามคือสิบ่ให้มาอีกแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นให้มามื้อนั้นโค้งสุดท้ายก็คือแล้วตั้งแต่พุ่นก็ว่าท่านเห็นเพิ่นอยู่ สงสัยยากนำอัน เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเพิ่นครับผม ลองเบิ่งนะครับด้าลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือนี่ที่ถูกอย่าล่วง เบิ่งช่องบ่าวหน่อง เฮาอย่าเบิ่งแบบซีเรียสครับ ช่องบ่าวหน่องบ่ต้องเบิ่งแบบซีเรียสครับเบิ่งแบบสบายๆเหมือนกับเฮามานั่งพูดคุยกัน เอฟ ซี เห็นบ่าวหน่องอยู่ไสบ่าวหน่องก็เว้าแบบนี้ครับ บ่าวหน่องก็เว้าแบบนี้ตามสไตล์ของบ่าวหน่อง เห็นกันก็ทักกันนะครับเนาะบ่าวหน่องก็ เป็นคนธรรมดาบ้านๆเฮานี่ล่ะเห็นหน้ากันหม่องใดก็ทักทายกันครับ เขาบอกว่าหลายคนเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง เหมือนกับมานั่งเว้ากับบ่าวหน่องเพิ่นว่า บ่คือแบบมานั่งคลิปบ่ต้องมาแสดงบ่ต้องหยังเพิ่นว่าจังซี่นะบ่ต้องมาแสดงบ่ต้องมา เฮ็ดหยังหลายอย่างเห็นหน้ากัน ก็พูดคุยกันเลย จะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ทุกคน ที่เขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก วิ่งหก เลขปู่วัดป่าสองศูนย์สองหนึ่งสวัสดีครับ